จริงๆแล้วนะถ้าจะพูดถึงผังเมืองนะก็ต้องนึกถึงภูมิประเทศ โดยวันนี้น้องซิมจะมาพูดถึงประเทศแห่งหมีและวอดก้ากัน ประเทศรัสเซีย ประเทศรัสเซีย หรือก็คือหนึ่งในประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความซาเวจประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยลักษณะภูมิประเทศของรัสเซียจะมีลักษณะที่ค่อนข้างหลากหลาย จากพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นที่ราบขนาดใหญ่อย่างยูเรเซียที่กว้างใหญ่ภูเขาคัมซัตกา ที่มีลักษณะหนาวเย็น โดดเดี่ยวและลึกลับ แม่น้ำโวกาเส้นเลือดใหญ่ของรัสเซีย ทะเลสาบไบคานที่ลึกที่สุดในโลก กับตำนานเกี่ยวกับพลังเหนือธรรมชาติ และสัตว์ลึกลับอย่างรูซูนป่าไบคานยักษ์ทุนดา โคริม อดีตค่ายกักกันที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอันโหดร้าย ไซบีเรียนไทก้า ป่าขนาดมหึมาที่หนาวสุดขั้ว คัมซัสกาภูเขาไฟ และดินแดนแห่งพลังปริศนา เกาะโนวายาเซเลมเวีย ดินแดนทดลองนิวเคลียร์ที่ถูกทิ้งร้าง ทะเลทรายอารัลที่เคยเป็นทะเลสาบที่หายไป ป่าสเตปที่เต็มไปด้วยหญ้าสูง และธรรมชาติที่รกร้าง บวกกับภูมิหลังประวัติศาสตร์ด้านสงคราม ระบบการเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ แถมน้องพิตามาจากรัสเซียด้วยนะ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ประเทศรัสเซียจะถูกหยิบมาใช้ในการออกแบบเนื้อเรื่องเกมแนวประเภทสงครามกับลักษณะภูมิประเทศที่หลากหลาย ดังนั้นน้องซิมจะพาไปรู้จักกับเกมที่เต็มไปด้วยรังสี พลังงานปริศนา และอสูรกายกัน อย่างเกม Stalker Series เกมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากภัยพิบัติเชอร์โนบิลที่เกิดขึ้นในยุคสหภาพโซเวียต โดยโซนกัมมันตรังสีที่เต็มไปด้วยอันตราย ทั้งพายุพลังงานลึกลับสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์และกลุ่มทหารรับจ้างที่ล่าขุมทรัพย์ต้องห้าม เมืองร้าง ป่าไทก้า และซากอาคารที่ถูกธรรมชาติกลืนกินทำให้เกมนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศกดดัน และความลึกลับ แต่มันไม่ใช่เกมยิงทั่วไป มันสะท้อนถึงความโหดร้ายของมนุษย์ ความโลภ การเอาตัวรอด และความจริงที่ถูกซ่อนเร้นใน The Zone แต่อย่างไรก็ตาม รายการนี้สนับสนุนโดยโครงการ RAMUTT Channel ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า